สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับเกือบไม่ได้ฮาแล้วนะครับผมเชโก้คันตาล่าเนี่ยพูดติดตลกครับว่าตนเนี่ยควรจะได้ Man of the Match ครับเขาแอสซิสต์ไปสองลูกนะครับเมื่อคืน เชโก้คันตาล่าครับผมมิดฟิลด์จอมเทคนิคของลิเวอร์พูลเนี่ยพูดติดตลกเลยนะว่าเขาเนี่ยสมควรได้รางวัล Man of the Match หลังทำไปสองแอสซิสต์ในเกมพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนครับรวมถึงลูกที่เขาเนี่ยจ่ายพลาดและทำให้ทีมเนี่ยเกือบเสียประตูด้วยนะครับมันมีจังหวะหนึ่งนะครับ แข้งวัยสามสิบปีครับเกือบเสียท่าหลังจากจ่ายบอลคืนหลังพลาดจนโดนเจ้าบ้านเนี่ยฉกไปยิงสุดท้ายเนี่ยยังติดอลิสันเบเกอร์ครับช่วยเซฟไว้ได้นะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะมาแก้ตัวหลังจากที่เขาเนี่ยแอสซิสต์นะครับผมสุดสวยให้ดิโก้โชต้าเนี่ยยิงให้ทีมขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และจบเกมด้วยชัยชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับ พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าการ pressing สูงของเราเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำเหมือนทุกครั้งครับเราเล่นเกมครับของพวกเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นครับและดีขึ้นครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเจโก้คันตาร่านะครับกล่าวกับ Sky Sports หลังจบเกม ผมจ่ายไปสองแอสซิสต์ครับแต่แอนดรูว์โรเบร์ตสันเนี่ยเป็น Man of the Match ได้ยังไงเนี่ยผมล้อเล่นนะครับเราแค่อยากจะเก็บบอลไว้ให้ได้ มันควรจะเป็นผมนะ อะไรอย่างนี้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าอลิสันลากาเซตเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับและโชคดีมากครับที่เรามีผู้รักษาประตูสุดมหัศจรรย์ที่เซฟไว้ได้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับก็คือเบเกอร์ของเรา พวกเราเนี่ยหวังว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเสียแต้มและพวกเขาอะไรก็พลาดจริงๆครับช่องว่างเหลือแค่แต้มเดียวและตอนนี้เนี่ยต้องมองไปถึงเกมกับ Nottingham Forest นะครับก่อนอื่นเนี่ยไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย พวกเราอ่ะแค่พยายามจะชนะทุกเกมครับที่เหลืออยู่เราต้องวิเคราะห์เกมนี้ครับเพื่อมองหาสิ่งที่พวกเราทำถูกและผิดด้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็มองไปข้างหน้าต่อครับการถ่อมตัวไว้ในและกระหายอยู่ตลอดคือปัจจัยสำคัญนะครับโอ้มันควรจะเป็นผมที่จะได้ Man of the Match นะครับเขาพูดติดตลกแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายก็เป็น อ่ารับโบนะครับแอนดรูว์โรเบร์ตสันที่ได้ Man of the Match ไปนะครับก็เจโก้ฮันดาร่าก็พูดโจ๊กให้ตนเองครับแต่เขาเมื่อคืนนี้โอ้โหเล่นดีมากๆนะครับแอสซิสต์ไปสองนะครับผมสุดจัดประหลัดบอกครับสำหรับเจโก้คันดาร่าครับแต่ก็เกือบพลาดเหมือนกันนะครับไปจ่ายคืนหลังแล้วโดนลากาเซตฉกครับโอ้โหเกือบเสียประตูครับดียังได้อลิสันเบเกอร์เซฟไว้ได้ครับถึงกับโวยครับจังหวะนั้นขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ